อ๋อสงสัยพี่เคยโดนจับใช่ไหมล่ะ
คุกมาเมื่อก่อน
โดน
คดีอะไรครับ
คดีอะไร
น้องบีมนะครับผม อาจจะเหมือนคนติดยานะครับ พี่แสบนะครับหน้าตาอาจจะเหมือนคนติด
เลยนะ
ไม่มีได้
ไม่มีอะไรแค่หลอกเฉย
ฉันให้ตายเสียงดีกว่า
เอิดนะ
พี่แป้งไปกินข้าวพี่
โกรธนะโกรธนะใครแกล้งจำหน้าหมดนะกูบอกเท่านั้น
พี่แป้งกินข้าวได้แล้ว สวัสดีครับพบกับพวกเราแล้วเหลาอีกแล้วนะครับผมตอนนี้อยู่กับพี่บิวแล้วเหลานะครับผม
กลับมาแล้วอ่ะ
กลับมาแล้วครับ กลับมาแล้วครับวันนี้กลับมาในเรามาทำอะไรเรามาทำงานใช่ไหมพี่ฟิว
ใช่เรามาทำงาน
เป็นงานสตรีมมนรัก
มนรักดอกผัก
ไม่ใช่มนรักแห่งเสียงเพลงนะครับท่านผู้ชม
ครับผม
คือนี่ครับบีมก็อยู่
มนต์เสน่ห์แห่งเสียงเพลง
โทษทีครับโทษทีเจ้าของงานอย่าว่าผมนะ นี่ครับบีมครับ
ครับ
โอ้
เราไม่ได้ลงคลิปกี่เดือน
เราไม่ได้ลงคลิปมาเป็นโอ้โหหลายเดือนเลยอะ รู้ว่าท่านผู้ชมก็คิดถึงพวกเราทั้ง4คนนะครับ
ครับผม
ก็วันนี้เดี๋ยวเราจะมาถ่ายพวกบรรยากาศตอนที่เราซ้อมนะครับว่ามันเป็นยังไง
รอบหนึ่งวัน
เอาเลยคนหนึ่งหายไปไหนอะ
ใครอ่ะ เอายังอยู่ในช่องเหรอ
เอ้าพี่แสบก็ต้องอยู่สิ นะครับทุกคน ผมพาไปดูพี่แสบดีไหม
แสบหลับอยู่บ้าง
พี่แสบหลับเปล่า
แล้วสวัสดี
ทำอะไรครับทำอะไรครับ
เอกตอก
คิดว่าจะดูสาวดูอะไรนะครับ
ดูบอส
ใช่บอส
บอสแหนมแหนมแหนม
บอสแหนม
ไออะไรคำว่าพึ่งพึ่งพึ่งคืออะไรอะพี่
หูครับหูพึ่งแต่หูกลางครับผม
แปลว่าหูกลาง
หูกลาง
ภาษาใต้เหรอ
หูพึ่ง
ผมว่างงอะไรหูพึ่งหูพึ่ง
หูพึ่ง
พึ่งน้องพึ่งพึ่งไม้น้องพึ่งไม้พึ่งไม้
พึ่งแปลว่าอะไรอะกลางเหรอ
พึ่งไม้น้องพึ่งไม้
คืออะไรวะพี่แสบ
ก็มาเวลาตำรวจไปจับโจรเขาบอกว่าพึ่งน้องพึ่งก็คือกลางมือขึ้นก่อน คือกลาง
อ๋อกลางมืออ๋อสงสัยพี่เคยโดนจับใช่ไหมล่ะ
คุกมาเมื่อก่อน
โดน
คดีอะไรครับ
คดีอะไร
ไปเราไปดูบรรยากาศการซ้อมกัน
ไปเดี๋ยวเราจะพาไปดูสมาชิกนะครับ
ไม่ใช่ ไป ดูสมาชิก
ครับสถานที่ที่เราอยู่ที่นี่อยู่ที่ไหนพี่แสบ
ลอสนา
ลานา
ลอสนา อยู่ต่างประเทศลอส
อ๋อลัสนานะครับครับเราเจอคนแรกแล้วนะครับผม พี่มินนี่ครับผมเจอแล้วคนแรกนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับแล้วซ้อมบทนะครับมายืนอยู่แถวนี้ครับ
ซ้อมค่ะตอนนี้ถ่ายงาน
อ๋อถ่ายงานอยู่นะครับโอเค อันนี้เราเดินไปไหนพี่แสบ
ไม่รู้
เดี๋ยวไปพูดพี่มาร์กอยู่ข้างหลังเดี๋ยวเราไปหากัน สวัสดีครับสวัสดีพี่มาร์คครับทำอะไรพี่มาร์ค
TikTok ครับแล้วก็ทวนบทไปด้วยครับ
อ๋อใช่เหรอเมื่อกี้เห็นดู TikTok ไม่เห็นทวนอะไรเลยอ่ะ
ไม่รู้
นี่คือแมมมอสนะครับน้องแมมมอส
ฮะ
แมมมอสที่ศูนย์
แมมมอสเหรอมาเป็นพี่แป้งเนี่ยพี่แป้งคนสวยแมมมอสอะไรของพี่โธ่
แมมมอสแมมมอส
ใครอ่ะ
อันนี้คือ
กีตาร์จี Channel ง่วงง่วง ไม่
ติดตามช่องด้วยนะคะ
อ้วนครับไม่อ้วนครับ
พี่ตัวเล็ก
ใช่ครับพี่ตัวเล็ก
แปะตรงนี้ค่ะ
ได้ไหนแปะตรงไหน
แปะตรงนี้
อ๋อ
อะไรว่าชื่อ YouTube พี่อะไรวะแป้งนารินี Channel นะคะ
โอเคครับ
เรื่องเขาที่แป้ง cover ด้วยนะคะ
อันนี้มีฝากอะไรเขาไหมเนี่ย
ช่องมาร์คเตอร์ครับ
มาร์คเตอร์โอเคเดี๋ยวขึ้นให้ครับ ตอนนี้เราก็กำลังไปหาข้าวกินนะครับ
เฮียทำไมแม่งดำ
ไม่เป็นไรแสงไม่เข้าไงดูโคตรสวยอ่ะพิม จริงเหรอยิงสิ
นั่นเลย
นั่นจะพามาบุก ไปหาข้าวกินนะครับ
อันนี้ช่องนี้ช่องของเลวหลาวใช่ไหมครับทุกคนครับ
โอ้ยทำไมดำขนาดนั้นล่ะครับ
เราผิวจริงเราไม่ต้องไปถ่ายแบบกล้องอะไรปลอมๆมัน
นี่ผิวจริงนี่ผิวจริง
อันนี้ก็ขาวครับอันนี้แบบผิวจริงผิวจริงไหมครับจริง
นี่ช่องมาร์ค
ให้คนดูมองหน้ากันหน่อยดูมองหน้ากันหน่อย
อ้าว
เอาใส่กล้องนี้
ทักทายครับทักทายกัน
อันนี้คืออะไรครับเนี่ย
ไม่ เห็นรูปทรงแบบนี้ไม่ได้เลยนะพี่
ใช่พี่รู้สึกว่าพี่ชอบอะไรแบบนี้ อันนี้ก็ช่องของแล้วหลาน
นี่ช่องมาร์คเตอร์นะฮะไปติดตามด้วยครับ
น้องโฟนนะครับผม
ครับ
หน้าไม่สดเท่าไหร่นะครับวันนี้
หน้าไม่สดเท่าไหร่ครับ
น้องบีมนะครับผม อาจจะเหมือนคนติดยานะครับ พี่แสนนะครับหน้าตาอาจจะเหมือนคนติด
ถึงแล้วนะในหมู่บ้านโคกระโดนะ
รับบทเป็นอะไรครับรับบทเป็นอะไรรับบทเป็นอะไร
เป็น
เอาอย่าบังกล้องช่องแล้วหลาดิ เอา
ขอโทษนะครับขอโทษนะครับรับบทเป็นอะไรนะครับ
พระเอกครับ
มัน
นี่น้ำกาแฟนะครับอุ้ยกล้องสวยมากเลยชอบไอ้ยักษ์ก็
เอาใหม่
อ๋อพี่มาร์ค
อันนี้มันแก่เกินไปไม่เอา
น้ำนี้โคตรเปรี้ยว
น้ำอะไรอ่ะ
ไอเขาเรียกว่าอะไรวะพี่ฟิวน้ำมะนาว
พวกมึงแกล้งกูหรือเปล่า
สวัสดีครับพี่บี
ชาเขียวนี่โคตรโหม
ไหนชิมดิ
กูว่ามันแปลก
เดี๋ยวผมกินให้ดูมากินให้ดูอ่ะพี่มาร์คไม่เชื่อใจผมว่าเป็นพี่น้องกันอ่ะดู
ๆเออดีดีกูหล่อดี
อ่ะถ้าผมกินไปแล้วผมถ้ามันมีพิษผมตายแล้วตอนนี้
กินนะกินแล้วนะกินแล้วนะ พวกมึงถุยมาสัตว์หรือเปล่า
โอ้ยทำขนาดนั้น เคยกล้าทำไหมมาก
ไม่มีได้
ไม่มีอะไรแค่หลอกเฉย
ฆ่าฉันให้ตายเสียยังดีกว่า
อร่อยดีอร่อยดี
อร่อยดี
ใช่ครับ
แต่มันเป็นมีความหวานๆกว่านิดนึง มึงอะไรใส่ได้แบบ
ไม่มี
ไม่มีอะไร
ลุ่มรอดเลย
ไปกินกุ้ง
สำเร็จนะครับผมนะฮะทำให้มาร์ค
สวัสดีครับวันนี้นะฮะเราก็อยู่ในช่องของแล้วแล้ว Channel
ถ้าไม่ห้ามนี่ก็จะ
ตกใจหมดเลยนะเมื่อกี้ วันนี้เรามีภารกิจนะครับ
ดูหมอสุนินมา
วันนี้หมอสุนินจะ โมเตอร์หลังสวนโมเตอร์หลังสวน
ทุกคนครับ
สวัสดีนะครับสวัสดีนะครับ แม่งเป็นให้ทุกอย่าง
อันนี้ครับเราอยู่กับศิลปินครับน้องเดอะทอยครับเดอะทอยเล็ตเดอะทอยเล็ตเดอะทอยเล็ตนะฮะ
แล้วฉันเลือกอะไรได้ไหม
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ที่ลานนานะคะวันนี้นะคะ เราจะมาดูบรรยากาศที่ลานลานนานะคะ ทุกคนนี่นะคะ อันนี้ก็เป็นสระว่ายน้ำนะคะ สามารถที่จะเล่นอะไรก็ได้นะคะ หรือว่าจะมาลอยกระทงอะไรก็ได้นะคะ
ลอยกระทงตรงนี้เหรอโอ้โห
โอ้โหทุกคนซูมซูมค่ะซูมซูมแบบโอ้โห
เขาเรียกเขาทะลุเขาทะลุ
ไปเร็วไปเร็ว
นี่นะคะคือ signature ของเรานะคะสวยมาก
สวยมาก
แบบหมอกสวยมากนะคะทุกคน
นั่นคือไปเอาของนะครับที่พวกเราหลอกนะครับ
ในรถในรถในรถเปิดเลยเปิดเลย
โดนหลอกให้ไปขนของนะครับทั้งที่ไม่มีของ
เฮ้ยรถใคร รถใคร
ขโมยขโมย
ขโมย อุ้ยดูดิทุกคน
นี่มี
ต้องลงเพลงนี้ชิเม
ฉันร้องกรี๊ดเลย
เจอกู เจอกู
เอาไปปล่อยเอาไป
เอามา
นี่ตัวนึงจะทำน้องเล่นไม่ได้กลัวจะทำน้อง
นนชาเขียวมา
ปล่อยน้องเถอะ
เสียบถือก้อยกลัว หลังจากที่เรา กล้องหลังควาย
ควายควายควาย
ตอนนี้พี่มาร์คกำลังแกล้งพี่แป้งครับ วิ่งไปถึงถนนเลยครับท่านผู้ชม นี่ครับเนี่ยตอนเราอยู่ในค่ายเราก็แกล้งกันแบบนี้ ตลอดนะครับพี่มาร์คนี่ตัวแกล้งเลยโอ้พี่แป้งคือแบบทิ้งรองเท้าไว้เลยนะครับแล้ววิ่งเลยอ่ะ วิ่งไม่คิดชีวิตอ่ะ พอแล้วสงสาร
สงสารมาป้า
เอิดนะ
พี่แป้งไปกินข้าวพี่
โกรธนะโกรธนะใครแกล้งจำหน้าหมดนะกูบอกเท่านั้น
พี่แป้งกินข้าวได้แล้ว
หยุดนะ
มึงระแวงเกินไป
ไม่มี
เขาไม่มีแล้ว
เอา
ให้เขาเจอกัน
บางทีอ่ะ
อะไรวะ
ไม่นะ
ดาว TikTok ครับดาว TikTok
เก็บมั่ววัน
วันหนึ่งถ่ายแต่ TikTok นี่นะ นี่อันนี้อันนี้
คนอะไรขาว
พี่มาร์ค นี่ signature ของร้านกินนี่
พูดชัดๆ signature มะนาวนี่นะ
เออมันไม่เหมือนใครนะเว้ย
ยังไงอ่ะ
คือมะนาวที่เนี่ยทุกลูกอ่ะมันจะหวานเฮ้ยกูพูดอะไรของกู
มะนาวมันจะเป็นอะไรนะ
4 3 2
มะนาวที่นี่จะหวาน
คือมะนาวที่เนี่ยมันจะเปรี้ยวทุกลูกเว้ย
ที่บ้านมึงหวานไหม
พี่มาร์คกินดูไม่เชื่อ
พี่มีตัวแทน
อ่ะยังไง
กูนะ อาปากพี่
กิน
ถ้ามันหวานบอกว่าหวานถ้ามันเปรี้ยวบอกว่าเปรี้ยวถ้ามันขมบอกว่าขม
การด้วย
กินได้เลย ใส่ไปเลย
ข้าวเลยตาละ
หวานไหมพี่
หวานดีนะ
หวาน
ไม่เชื่อลองดู
นี่ กินปูนกูออก
กินปูนออก
ปัญหามาพูด
ก็จมูก
หวาน
กูชอบน้อยว่ะ
วายซานังก้า เอาไปเลยหนึ่งเมียป่ะ
เป็นไร
จริงๆแล้ว
อันนี้เมียพี่แนมเปล่าเนี่ย
อนาคต
ไม่เป็นไรแต่มีคู่แข่งนะตอนนี้พี่แนมมีแฟนแล้ว
นั่นเลยงอนฮอนพี่แนมฮอน
ละครเวทีมนรักแห่งเสียงเพลงเชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ
ดนตรีมาหน่อยสิ
แทมแทม
แทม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 
มีสองเวลาทำนี้
นอนไม่หลับ หัวใจมันกระซับเป็นน้อย เหมือนคนไม่ได้ใจหายมาหลายสิบคื หลับตาฝันไป มีคนเอาปืนไอ้เจ้าแล้วค่ะมายืน ว้าย
มีเน่นี่น่า
เอาปืนจับมันจะเล็งตรงนั้นเอาปืนจับมันจะเล็งตรงนี้เอาปืนมันจะเล็งตรงนั้นเอาปืนมันจะเล็งตรงนี้ นึกว่าต้องใจตื่น เฮ้ย
เป็นไงบ้างครับ อันนี้ เราก็ซ้อมเสร็จแล้วเป็นไงบ้างครับพี่มาร์ค
ที่ดี
ก็ยังคะแนนเต็ม10ให้ประมาณ8ครับบทยังไม่ชัดแต่ว่า ต้องเล่นดีมาก
ทุกคนตั้งใจมากครับ ไงบ้างครับ เหนื่อยครับ แม่ก็เหนื่อยนะครับ แม่เดินงานเหนื่อยเอาสู้
แม่ให้กินอย่างเดียวนะคะเป็นหมูแล้วตอนนี้
ๆนะครับ ตอนนี้เราก็เดี๋ยวจะรอซ้อมดนตรีนะครับ รอซ้อมร้อง ความเหนื่อยครับก็ตั้งใจกันทุกคน
รู้ดีว่าไม่
แล้วก็ให้คอยาวเลย
อายไหมเนี่ย เราไปติดตัว
โอเคนะครับผมตอนนี้เราก็ได้ซ้อมเสร็จไปที่เรียบร้อยเลยนะครับ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
โอ้ควายเรามาแต่ไกลเลยผ่านหน้าไปเลยอ่ะคุณเป็นไร
เป็นอะไรอ่ะ
คุณทำหน้าสิท่านผู้ชม
ไหนเล่าเหตุการณ์ก่อนหน้านี้สิ
อ่ะอ๋อ บอกว่า มีนักดนตรีขอถ่ายรูปพี่กีตาร์แต่ไม่ขอถ่ายรูปแก พูดนะอิจฉาเหรอ
งอนเหรอ
อิจฉาโอเคครับเดี๋ยวเราก็จะแยกย้ายไปนอนกันนะครับ
จะถามความรู้สึกคนอื่นไหมเป็นไง
ไม่ถามอ่ะ
เอาเชี่ย
ซ้ำอ่ะ
โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ live stream จบแล้วนะครับเดี๋ยวผมกับบีมกับพี่ฟิวก็ต้องแยกย้ายกันแล้วนะครับแยกย้ายไปทำมาหากินกันต่อนะครับนี่ครับเดี๋ยวได้เจอกันอีกแน่นอนครับผม สนุกไหมพี่วันนี้
ครั้งต่อไป ฮะสนุกวันนี้สนุก
เดี๋ยวได้เจอกันอีกครับผมนี่ครับบีมครับบีม
ครับสวัสดีครับผม
ครับ
ก็เป็นแบบ เหนื่อยเนาะทั้งเหนื่อยทั้งสนุกอ่ะ ก็ ถ้าอยากให้พวกเรามารวมตัวกันอีกนะฮะ
ครับ
งานจ้างงานเลยครับ
จ้างงานพวกเรามาแน่นอน
มาแน่นอน
ตอนนี้พี่แสบเล่นน้ำอยู่นะครับก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามพวกเรานะครับ ช่องแล้วเราก็จะมีคลิปลงเรื่อยๆแหละครับถ้ามีโอกาสเจอกันก็จะได้รวมตัวกันอีกนะครับ
ใช่ครับผม
ไปครับ
วัยรุ่น
อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ให้ช่องพวกเราด้วยนะครับผมบ๊ายบาย love
ไปแล้วจ้า